ปัญหาเรื่องต้นทุนการผลิตที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกวัน ส่วนหนึ่งเป็นค่าใช้จ่ายด้านสารเคมีและปุ๋ยเคมี เกษตรกรอาศัยประสบการณ์และความเคยชิน ขาดความรู้ด้านวิชาการที่ถูกต้อง ทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นทุกปี แต่กลับต้องเผชิญกับความเสียหายของผลผลิต คุณภาพของผลผลิตที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง รวมถึงความเสื่อมโทรมของสภาพดิน ซึ่งดินที่ดีถือเป็นปัจจัยที่สำคัญในการผลิตพืช และเนื่องจากปัญหาของเกษตรกรในพื้นที่อำเภอเมืองนครนายก เป็นปัญหาหลักคือด้านดินและปุ๋ย ด้วยเหตุนี้ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนครนายก ได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของเกษตรกร ประกอบกับกลุ่มที่มีอยู่แล้วในพื้นที่ และมีความสนใจที่จะปรับเปลี่ยนวิถีการทำการเกษตร จึงได้จัดตั้งศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านกุดตะเคียน หรือศดปช ขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บ้านกุดตะเคียน หมู่ที่ แปด ตำบลเขาพระ ในปัจจุบัน ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านกุดตะเคียน มีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบสอง คน มีเงินกองทุนกลุ่มประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ซึ่งได้จากการที่กลุ่มดำเนินการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อใช้และจำหน่ายให้กับสมาชิกในกลุ่ม ได้นำไปทดลองใช้ ประกอบกับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ดำเนินการโครงการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ ภายใต้โครงการ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ตามรอยเท้าพ่อ ภายใต้ร่มพระบารมี เพื่อพัฒนาการเกษตรที่ยั่งยืน กลุ่มจึงสามารถผลิตปุ๋ย เพื่อใช้และจำหน่ายให้กับเกษตรกรทั้งในชุมชนและนอกชุมชนได้อย่างทั่วถึง อีกทั้งยังมีแปลงสาธิตการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ที่ได้ผลลัพธ์เป็นที่ประจักษ์แก่เกษตรกรที่พบเห็น โดยสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และสามารถเพิ่มผลผลิตได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ รองชนะเลิศอันดับสอง ในการประกวดศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศดปช มีภารกิจและบทบาทหน้าที่ที่สำคัญคือ มีการเชื่อมโยงกับศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก.
เครือข่ายกับชุมชน และหน่วยงานราชการในท้องที่ ส่งเสริมและขยายผลการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน และปุ๋ยสั่งตัด รวมทั้งเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เหมาะสมไปสู่ชุมชน บริการตรวจวิเคราะห์ดิน โดยใช้ชุดตรวจสอบ เอ็น พี เค และ พี เอช ในดิน แบบรวดเร็ว ให้คำแนะนำในการจัดการดิน และการใช้ปุ๋ยเบื้องต้นแก่เกษตรกรสมาชิกและกลุ่มชุมชน ผลที่ได้ทำให้เกษตรกรสามารถใช้ปุ๋ยได้ถูกต้องตามความเหมาะสมของพื้นที่ ทำให้เกิดการลดต้นทุน ผลผลิตเพิ่มขึ้น รายได้ในครอบครัวเพิ่มมากขึ้น จึงกล่าวได้ว่า ศดปช คือศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ ด้านการจัดการดินและการใช้ปุ๋ยของชุมชน ที่บริหารจัดการโดยเกษตรกรที่แท้จริง